สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เตือนด่วน เก้าราศีนี้ช่วงนี้มีเกณฑ์เดือดร้อนอย่าประมาทเด็ดขาด สำหรับอคทาชินบัญชรเตือนเก้าราศีดวงการงาน จะมีเรื่องให้เดือดร้อนช่วงนี้ อย่าประมาทอาจมีเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่ โดยพยากรณ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมดดังนี้ ราศีมังกร สิบหก มกราคม ลบสิบสอง กุมภาพันธ์ ปัญหาคือความลังเลการงานพอเอาตัวรอดได้ แต่ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรตกที่นั่งลำบากมีแต่คนมาใช้ไหว้วานในสิ่งที่คุณไม่ถนัด แต่ก็ยากที่จะปฏิเสธช่วงปลายทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ให้ขยันขันแข็ง จะเรียกคะแนนคืนจากผู้ใหญ่ ได้สำเร็จการเงินใช้จ่ายกับเรื่องกินเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมจะเป็นภาระผูกพันทำให้คุณร้อนใจไป ตลอดโชคลาภยังไม่มีได้มาจากน้ำพักน้ำแรงความรัก มีรักกุ๊กกิ๊กใสๆคนโสด มีดวงเจอคนถูกใจอายุน้อยกว่าส่วนคนมีแฟนแล้วแง่งอนกันบ่อยให้เชื่อใจกันแล้วรักจะหอมหวาน ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ลบสิบสาม มีนาคม อารมณ์เป็นปัญหาที่ต้องคุมการงานสะดุด มีอุปสรรคตลอดผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเริ่มเอาใจออกห่าง เพราะมีคนยุยงช่วงปลายให้รีบทำคะแนนมีดวงได้เจอคนมีชื่อเสียงได้คำแนะนำที่ดีหากคิดนัดหมายเจรจาช่วงปลายเหมาะที่สุดการเงิน ถ้าจะแย่ใช้เงินมือเติบไม่สบายใจก็หาเรื่องใช้จ่ายมีดวงถูกระโกงเล่น ไม่ซื่อความรักหากรักสนุกไม่คิดจริงจังจะมี ประสบการณ์แปลกใหม่อยู่เรื่อยๆแต่ถ้ารักจริงหวังแต่งอาจมีปัญหา เพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นคนเจ้าส่วนคนมีแฟนแล้วระวังไขว้เข เพราะสิ่งยั่วยุต้องหนักแน่นเข้าไว้ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ลบสิบสาม พฤษภาคม ลำบากใจกับหลายอย่างต้องใจเย็นการงานเอาแน่ เอานอนไม่ได้ผู้ใหญ่ที่เคยเอ็นดู อาจมีเรื่องผิดใจกันอย่าทำอะไรข้ามหน้าข้ามตา จะเป็นภัยกับตัวพฤติกรรมบางอย่างที่ออกนอกลู่นอกทางควรงดไว้บ้าง การเงินมือ เติบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหาเรื่องใช้เงินระบายความเครียดตลอดระวังถูกหลอกถูกโกง หรือทำของหายยังดีที่ช่วงปลายพอมีลาภลอยเข้ามาบ้างความรักคนโสดมีคนมา รุมล้อมประสบการณ์เพียบ แต่ถ้าจะหาดีๆ คงต้องหานานหน่อยส่วนคนมีแฟนแล้ว มีแนวไขว้เข เพราะมือที่สามต้องหนักแน่นเข้าไว้ ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม ลบสิบสาม มิถุนายน ปวดหัวกับเรื่องรอบตัวต้องพยายามตัดออกบ้างการงานช่วงต้น ไม่มีปัญหาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หยิบจับทำอะไรเจริญก้าวหน้า แต่ช่วงปลายต้องระวังความผิดพลาดหากพลาดพลั้งจะถูกตำหนิมีคนคอยซ้ำเติมหากต้องเจรจาคุยงานสำคัญให้ทำช่วงต้นๆจะสำเร็จง่ายกว่าการเงินขึ้นขึ้นลงลงช่วงต้นเก็บเกี่ยวดอกผลได้มากมายคนที่เคยช่วยเหลือจะกลับมาตอบแทนแต่ช่วงปลายมีเรื่องต้องใช้จ่ายเยอะความรักคนโสดสนิทต้องหาผู้ช่วยหากครอบครัว เพื่อนฝูงเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้มีแววสมหวังส่วนคนมีแฟนแล้วอบอุ่นอ ราศีเมถุน สิบสี่ มิถุนายน ลบสิบสี่ กรกฎาคม อย่าประมาทมีคนอิจฉาคอยจับผิดคุณตลอดการงานมีแต่คนคอยจ้องเลื่อยขาก้าวอี้ ต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบแบบสุดๆใครที่คุณเคยร้ายใส่ช่วงนี้มีถูกเอาคืนอย่าเพิ่งหาเรื่องทำอะไรแปลกใหม่อุปสรรคยังมีมากการเงินห่วงหน้าพะวงหลังจับจ่ายใช้สอยอย่างไม่มีความสุขภาระที่ต้องรับผิดชอบมีเพิ่มขึ้นความรักไม่ค่อยเข้าใจกันต่างคนต่างไม่พูดหลบหน้ากันไปก็ไม่เกิดประโยชน์หาเวลาคุยกันจะทำให้สบายใจมากกว่าส่วนคนโสดไร้วี่แววช่วงนี้ เจอแต่คนหลอกลวงอย่าปักใจเชื่อใครง่าย ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ลบสิบหก สิงหาคม ต้องสงบนิ่งคุมอารมณ์ให้ดีจะมีปัญหารุมเร้าการงานกลุ้มอกกลุ้มใจกับความยากของงาน และความโหดขี้จุกจิกของหัวหน้างานเป็นเวลาที่คุณต้องฝึกความอดทนมิฉะนั้นจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ได้ช่วงปลายระวังงานเอกสารผิดพลาดถูกตำหนิการเงินกัดฟันยิ้ม ต้องจับจ่ายแบบประหยัดมีคนคอยตอดเล็กตอดน้อยรวมถึงภาษีสังคมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ความรักบ่มกันจนสุกงอมมีดวงได้บอกรักหาฤกษ์แต่งงาน แต่ก็มีอุปสรรคควบคู่อย่าใจร้อนส่วนคนโสดมีคนแวะเวียนเข้ามาแต่ยังไม่ถูกอกถูกใจ ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ลบสิบหก ตุลาคม เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงการงานมีดวงถูกจับโยกย้ายมีปัญหาจุกจิกกับเพื่อนร่วมงานอย่าไปโวยวายให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่โตคุณจะถูกมองในแง่ลบ ต้องพยายามผูกมิตรไมตรีกันไว้ เผื่อมีปัญหาจะได้มีพักมีพวกคอยช่วยเหลือการเงินช่วงต้นใช้จ่ายสบายมือมีรายรับไหลเข้าทั้งจากงานหลัก และงานเสริมความรักขึ้นลงคบหาหลายคนตกลงปลงใจไม่ถูกเพรายังไม่มี วี่แววว่าจะจริงจังกับใครได้ส่วนคนมีแฟนแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กัน และเริ่มคิดเล็กคิดน้อยต้องหาเวลาพากันไปเที่ยวบ้าง ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ลบสิบหก พฤศจิกายน ลางสังหรณ์แม่นเชื่อถือได้การงานหักแข็งทื่อตรงไปตรงมาอาจมีเรื่องเดือดร้อนช่วงนี้ ต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามเข้าหาผู้ใหญ่บ้างเป็นครั้งคราวจะทำให้งานคุณก้าวหน้าช่วงปลายได้รับคำชมผู้ใหญ่เห็นความสามารถการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับการรักษาซ่อมแซมห้ามให้ใครหยิบยืมหรือค้ำประกันจะมีเรื่องเดือดร้อนถึงตัวมีดวงธรรมของหายถูกหักหลังความรักออกแนวชู้รักแอบรักคนมีเจ้าของรักแบบซ่อนเร้นไม่อาจบอกให้ใครรู้มีทั้งสุข และเศร้ารสชาติของชีวิต ส่วนคนมีแฟนแล้วออกอาการเจ้าชู้มีคนมายั่วยุให้เขว ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ลบสิบห้า ธันวาคม การเริ่มต้นอุปสรรคเยอะแต่จบสวยการงานมีโอกาสได้หยิบจับทำสิ่งใหม่ๆซึ่งทำให้คุณหงุดหงิดวุ่นวายในช่วงต้นแต่พอปรับตัวได้ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทาง และมีแนวโน้มไปในทางที่ดีกว่าเดิมเสียด้วยช่วงปลายได้ผู้รู้ชี้แนะ มีดวงได้งานเสริมเริ่มใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกทีการเงินอย่าไปหวังโชคลาภ จะมีเข้ามาได้จากน้ำพักน้ำแรงยิ่งขยันหาก็ยิ่งมีเข้ามามากช่วงปลายมีลาภปากความรักตั้งตัวเป็นที่ปรึกษามีเพื่อนฝูงมาขอคำชี้แนะ แต่พอเจอเข้ากับตัวเองถึงกับงงตัดสินใจไม่ถูกรักโดยรวมหวานชื่นจุดอ่อนอยู่ที่ความไม่เด็ดขาดไม่กล้าตัดสินใจ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ